เดิมที่ดินตรงนี้เนี่ย เป็นที่ของ ที่เอกชนแล้วก็ที่วัด ที่เอกชนเนี่ยก็จะมีเป็นที่ของนายเล็กนานาบ้างของที่เจ้าขุนบุญนายบ้างหลายๆท่านเนี่ยอยู่กันเต็มพื้นที่ เสร็จแล้วพออยู่ไปเนี่ยก็จะสืบทอดกันไปให้เช่าช่วงกันไปอย่างที่วัดเนี่ยก็จะเช่าช่วงกัน แต่เท่าที่พวกเราอยู่แล้วก็เกาะกลุ่มกันอยู่เนี่ยอยู่กันมาไม่ ต่อต่อหนึ่งครอบครัวเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามสิบปีตอนนี้ที่เกาะกลุ่มกันนะ พวกที่รื้อย้ายออกไปนอกจากเขามีที่ทางขยับขยายออกไปข้างนอกได้ก็ถึงขยับขยาย เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้มีกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินตรงนี้อยู่ เราเองตอนนั้นสมัยนั้นก็ยังทำงานอยู่เป็นนักเรียนเพิ่งจบใหม่ๆก็เข้าทำงานก็ยังไม่รู้เรื่องการเมืองการอะไรเรื่องกฎหมายเรื่องอะไร สมัยพ่อแม่ที่เขาเป็นกรรมการกันอยู่เนี่ยก็ก็ได้มีการ เอ่อจากหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็คือทางเขตเนี่ยก็เรียกไป คณะกรรมการเองก็ก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของทางเขตอยู่ ก็ อยู่ไปแล้วก็เรียกไปเรื่องของที่ดินตรงนี้จะต้องเวนคืนที่ดินเนื่องจากเป็นกฎหมายเวนคืนเป็นกฤษฎีกาเวนคืน มารู้ทีจากปีสามห้าเดิมทีกฤษฎีกาเวนคืนเนี่ยมันมีมาตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสองแล้ว แต่ชาวบ้านไม่รู้เรื่องการเวนคืนไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าจะมีการเวนคืนของเกาะรัตนโกสินทร์ พอมาปีสามห้าชาวบ้านเองก็ตกใจแต่เนื่องจากกฎหมายเนี่ยถ้าถ้า ถ้าอยู่แล้วเนี่ยมันจะผิดกฎหมายก็จำใจอ่ะเหมือนถูกบังคับไปในตัวก็ต้องจำใจ เอ่อยอมรับการเวนคืนตัวนี้สมัยพ่อแม่เองเนี่ยก็ได้ไปทางเขตเนาะเขตก็บอกว่าต้องออกนะเนื่องจากเป็นกฎหมายถ้าไม่ออกเนี่ยจะไม่ได้รับค่าเวนคืนใดๆทั้งสิ้น พวกเราเองเนี่ยในฐานะสมัยพ่อแม่เนี่ย ต้องยอมรับว่าหนึ่งรัฐว่ายังไงก็ต้องว่าตามสมัยโน้นซึ่งไอเดียหรือว่า สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจูงพาไป
คือก็ไม่รู้จะคัดค้านยังไงด้วย
ไม่รู้จะคัดค้านยังไง
ไม่ไม่มีผู้นำอะไรด้วย
เนื่องจากอยู่ชุมชนโดดโดดๆน่ะ การสัมพันธ์ไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้มีการสัมพันธ์กันระหว่างชุมชนต่อชุมชนสร้างเป็นเครือข่ายสร้างเป็นองค์กรสมัยพ่อแม่เรายังไม่มียังไม่ถึงขนาดนั้น ก็ได้มีการลงไปอบอกชาวบ้านหลังจากรับฟังจากเขตแล้วมาคุยกับชาวบ้านว่าต้องต้องเวนคืนต้องออกนอกพื้นที่เนาะไปอยู่พื้นที่อื่นน่ะซึ่งเดี๋ยวรัฐเขาจะจัดหาให้ ก็สรุปแล้วก็ประชุมกับชาวบ้านแล้วก็พาชาวบ้านตอนนั้นตอนที่ประธานชุมชนเนี่ยซึ่ง ผมเองก็เลิกเลิกเลิกจากทำงานแล้วเนี่ยก็ได้ออกมานั่งฟัง เขาก็บอกโอ้ต้องอย่าไปขัดขืนเลยนะถ้าขัดขืนแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้ค่าเวรคืนเวลามารื้อถอนเนี่ย ถ้าเราไปขัดขืนหรือดื้อดึงนะกฎหมายก็เงี้ยก็จะไม่ได้อะไรเราเองก็กลัวก็ไม่ค่อยสันทัดอะไร สรุปแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยในฐานะผมเป็นผู้อาศัยพ่อแม่เนี่ยเป็นเจ้าของบ้าน พื้นที่เนี่ยพื้นที่เนี่ยมันไม่ใช่แต่ตัวบ้านเนี่ยซึ่งเป็นเราเป็นเจ้าของ ได้เช่าเช่าพื้นดินจากทางวัดแล้วเราก็ปลูกบ้านขึ้น ก็ได้ไปเซ็นไปเซ็นยอมรับ กับทางกทมกทมเองก็จะมีเป็นปักเป็นใบ สมัยพ่อแม่เล่าให้ฟังเนาะละเอียดเลยว่าเป็นใบโฉนดเนี่ยว่า ถ้าไปแล้วเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนจะไปอยู่ที่หนองจอกมินบุรีเป็นโครงการฉลองกรุงสอง พ่อแม่ก็ไม่รู้อ้าวอยู่ก็อยู่ทีนี้ลักษณะการเนี่ยพอปีสามห้าเนี่ยก่อนที่จะจะดำเนินการมาปีสามเจ็ดเซ็นรับทราบเนี่ยปีสามห้าเองเนี่ยก็ก็จะมีทางเขตเนี่ยมาวัดพื้นที่บ้าน เขาก็ถามวัดไปเพื่ออะไรเขาก็ไม่ได้ตอบอะไรมากมายไม่ให้ความชาวบ้านเองก็ไม่รู้ว่าวัดก็วัดไปบ้านเล็ก สรุปแล้วเขาก็ไปตีเป็นจำนวนเงินออกมาว่าบ้านเล็กเนี่ยก็จะได้ เล็กเลยอย่างไม้อะไรอย่างเงี้ยก็ยัง
ค่ารื้อถอนค่า
หลักพันหลักหมื่นแล้วก็หลักแสนแล้วแต่บ้านเล็กใหญ่กลางอะไรว่ากันไปนะ ทีนี้หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเป็นประเด็นออกมาว่าทีนี้ถ้าเราอยู่ไม่ได้จะไปยังไงอ่ะ หนึ่งก็คือว่าเอาเคมีที่ฉลองกรุงให้นี่ชาวบ้านเนี่ยก็จิ้มเลยจุง จุงจุงจุงจิ้มมันอยู่เลย โอเคไปปลูกสองชั้นชั้นหนึ่งก็แล้วแต่อนาคต ทีนี้หลักการปลูกเนี่ยก็คือว่า ทางกทมหลังจากจองแล้วเนี่ยก็มาเซ็นสัญญารับเงิน แล้วแต่ตัวบ้านหลักหลักพันหลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่ หลังจากมาเซ็นแล้วเนี่ย คือมันมีเป็นอย่างนี้ก็คือว่าหลังจากเซ็นแล้วเนี่ยตามทฤษฎีก็คือว่าคุณจะต้องออกนอกพื้นที่แต่โอเคชาวบ้านบอกว่าตรงนั้นมันยังไม่ได้ปลูกสร้างอะไรเลยเนี่ย ตอนนี้โอเคกทมก็เลยบอกว่างั้นจองก่อน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทในการจองล็อก จองค่าที่ดินเนาะแล้วก็ผ่อนส่งไป ที่ดินตอนสมัยนั้นก็ตกประมาณอยู่ในราวๆสมัยพ่อแม่ก็อยู่แสนต้นๆนะสมัยเมื่อปีสามห้านะก็เอาเงินกทมก็จะจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานะแต่เอาแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปเอาที่ธนาคารออมสิน แล้วก็มารื้อบ้านเอาออกไปจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่คุณ แต่เขามีโครงการให้หนองจอกมินบุรี ไอ้ส่วนพวกเราก็เกาะกลุ่มกันได้เอาว่าไปจิ้มล็อกกันสมัยพ่อแม่นะไม่ใช่สมัยผมนะสมัยพ่อแม่เราก็ไปจิ้มล็อกกันไปอยู่ที่นั่น สรุปแล้วผ่อนส่งไป จองล็อกหนึ่งหมื่นผ่อนส่งไปหนึ่งหมื่นสองพันสองพันยี่สิบหกบาทหรือยังไงไอ้พันสองร้อยยี่สิบหกบาทหรือยังไงเนี่ยดูตามบิลนะยี่สิบตารางวาผ่อนไปสองปี ก็เช่ารถกันไปดูจากปีสามห้าปุ๊บไปสามเจ็ด สามเจ็ดรับเงินเริ่มทยอยรับเงินแล้วสามเก้าพอผ่อนไปสองปีจนปีปีสามเก้าแล้วก็รวมตัวกันเช่ารถไปดูผมก็ไปดูด้วยในฐานะตัวแทนที่บ้านก็เช่ารถไปดูกันทางเข้าโครงการสมัยเมื่อปีเอ่อสามเจ็ดสามแปดสามเก้านี่แหละผ่อนไปสองสามปีนี่แหละ โครงการมันแบบมันเพิ่งเริ่มใหม่ๆเป็นฝุ่นดินแดงเลยเข้าไปเกือบสิบกิโล แล้วก็เป็นที่เวิ้ง ที่โล่งว่างเปล่ามีเสาไฟปักอยู่ ไม่รู้นะประปามีหรือเปล่าแต่สายไฟไม่มีแน่นอนแล้วก็ใช้เชือกฟางกั้นเป็นล็อกเอาไว้ มีเขียนป้ายเป็นเลขที่เอาไว้กระดาษติดว่าล็อกเลขที่เท่าไหร่เท่าไหร่จางละฝนตกอะไรมั่งเลอะเลือนมั่ง ทุกคนก็ไปดูของตัวเองอยู่ล็อกไหนอ๋อตรงนี้ตรงนี้ไอ้เหี้ยผ่อนไปสองปีแม่งยังไม่ได้ขึ้นอะไรเลยนี่ว่า
อืมเสาเสาไม่เห็น
ก็เลยกลับมานั่งคุยกันเฮ้ยก็เช่าเสร็จกลับมาไปไหนเนี่ยไปการเคหะเขาให้กทมโอนเรื่องไปการเคหะเลยนะไปติดต่อเราก็ไปการเคหะไปถามกันสรุปแล้วว่า คุณน่ะต้องผ่อนให้หมดก่อนในค่าที่
อืม
แล้วค่าบ้านจะต้องขึ้นเนี่ยจะต้องขึ้นบ้านเนี่ยห้ามปลูกเพิงหมาแหงนนะ จะต้องปลูกเป็นแบบเป็นโครงการขึ้นมา ก็ใช้เม็ดเงินก็ประมาณสองแสนกว่าๆสมัยนู้นสองแสนห้ายี่สิบตารางวา ชั้นหรือสองชั้นแล้วแล้วค่อยว่ากันแล้วแต่จำนวนบ้านหรือหดลงมา
ให้ให้เราปลูกเอง
ก็ปลูกเองทั้งหมด
ต่างคนต่างปลูก
ไม่ก็คือคือ
หรือว่าใช้แปลนเดียวกันหมด
คือใช้แปลนเดียวอะแต่ว่าจะเอาใครจะเอาช่างที่ไหนมาปลูกจะต้องใช้แปลนขอแบบจากการเคหะ การเคหะก็จะขอจากทางเขตให้
ครับ
คือทำเป็นเรื่องเป็นราวอะชาวในฐานะชาวบ้าน
ก็ฟังดูดีนะ
ฟังมันดูดีแต่ขั้นตอนมันเยอะไง
นะฮะ
เสร็จแล้วปุ๊บโอเคปู่ก็ยังอยู่ไม่ได้ก็กลับมาปีสามเก้าก็กลับมาเพิ่มมาสามเก้าคาบสี่ศูนย์เราก็มานั่งคิดดูโอ้โหเราไปนี่หากทมแม่งเอาเราไปปล่อยเกาะ หนึ่งไม่ตามไปดูเลยเฮ้ยอาชีพกูจะตามไปหรือเปล่าไปอยู่ที่นั่นที่เป็นพื้นที่โล่งว่างเปล่าทางเข้าเกือบสิบกิโล เช้ามีสองแถววิ่งเข้าหนึ่งเที่ยวบ่ายอีกหนึ่งเที่ยว ถ้าเราไปอยู่นั่นหนึ่งอาชีพกูไม่รู้จะไปขายใครนี่พูดแบบตรงๆเลยนะชาวบ้านเนาะอาชีพเราไม่รู้จะไปขายใคร สองลูกหลานเราจะทำยังไงเนี่ย
เรียนหนังสืออีกอะไรอีก
เรียนหนังสือปกติถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยเรื่องอาชีพเราสามารถเข็นไปค้าขายได้ พี่จูงน้องข้ามถนน ไปเรียนวัดฝั่งตรงข้าม ไปกลับมาถึงก็เข้าอยู่ในชุมชนก็อยู่ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ค้าค้าขายบ่ายๆเย็นๆก็จะกลับมา ที่นี่เป็นเหมือนครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งดูแลกันเองได้ พอไปอยู่นู่นมันกลับตาลปัตรต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างต้องทำมาหากินต้องไปส่งลูกหลานไหนต้องไปส่งลูกหลานไหนต้องทำมาหากินบ้านไหนถ้าไม่มีรถเข้าไปอยู่ในโครงการผมบอกได้เลยว่าไม่ต้องไปทำมาหากินแล้วครับ นี่ทำให้เห็นว่าโดนปล่อยเกาะแล้วนะประเด็นที่สามเรื่องหนี้อนาคตสร้างบ้านเฮ้ยต้องใช้เม็ดเงินเราไม่ใช่รื้อย้ายแล้วเสร็จปุ๊บโอ้โหมีบ้านให้เราอยู่เลยอะไรอย่างนี้ เรามีอาชีพค้าขายพื้นราบเพราะนั้นเป็นบ้านเป็นหลังๆโอเคอยู่ได้แต่ถามว่าถ้าบ้านยังไม่ปลูกแล้วจะไปอยู่ยังไง ประเด็นสุดท้ายก็คือว่านอกจากเป็นหนี้อนาคตแล้ว เรื่องการคมนาคมไม่เอื้ออำนวยเลยอย่างที่บอกเด็กการเรียนค้าขายเราจะไปยังไงเช้ามีสองแถวเข้าออกบ่ายเที่ยวหนึ่งสมัยนู้นนะพูดถึงสมัยนู้นใครจะไปทนอยู่ได้เราก็เลยกลับมานั่งคิดเมื่อตอนปลายปีสามเก้านั่งคิดว่าเฮ้ยถ้าอยู่อย่างนี้เราตายแน่เลย เราก็เลยมานั่งคิดกันจะเอายังไงดีว่า สรุปได้เรื่องราวว่าไม่เอาละไปอยู่นั่นแล้วเราตาย สรุปเลยนะเราขออยู่ในตรงนี้ดีกว่าถ้าเราอยู่แล้วเราไม่ตายเราจะอยู่ตรงนี้อยู่ในแบบขอแบ่งปันพื้นที่ ผมเองก็เรียนจบทำงานบริษัทแล้วเองต้องมานั่งระแวดระวังเรื่องบ้านกำลังจะโดนไล่รื้ออยู่ถ้าเราไม่ไปแล้วไปอยู่ที่นั่นมันอยู่ไม่ได้เครียดหนักเลยทั้งครอบครัวทุกคนเครียดนั่นหนัก ไปแล้วมันอยู่กันไม่ได้เครียดหนักพอเครียดหนักทำยังไงเสร็จคุยกันไม่เอาแล้วเป็นตายไงก็ขออยู่ในพื้นที่ตรงนี้ส่วนหนึ่งจะทำให้เห็นว่าหนึ่งกทมหลอกเราเอาออกนอกพื้นที่โอเคเดี๋ยวกูก็จะมาไถทำเป็นสวนละ มึงออกไม่ออกมึงรับเงินไปเลยบังคับให้รับร้อยแต่รับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่บ้านเรายังคงอยู่ตรงนี้นะอีกยี่อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเมื่อรับร้อยปุ๊บก็ต้องรื้อบ้านออกไป รับ เจ็ดสิบห้า ก็ไปผ่อนส่ง
เดี๋ยวผมขอขอขัดพี่นิดหนึ่ง
มันไม่เกิด ครับ
โครงการตรงนี้ที่ให้ชาวบ้านออกไปแล้วที่เขาเวนคืนมาที่พี่เล่ามาทั้งหมดแหละ
ใช่
กทมจะเอาตรงนี้ไปทำอะไร
ทำสวนสาธารณะ ตามโครงการ รอบเกาะรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง นี่เป็นโครงการแรกต่อไปก็จะเป็นถัดถัดต่อไปเรื่อยๆทั้งหมดมี ยี่สิบสอง โครงการชุมชนป้อมมหากาฬเป็นโครงการอันดับหนึ่ง เพราะนั้นใช้กฎหมายบังคับเลยใช้กฤษฎีกาบังคับชาวบ้านนี้ก็ไม่รู้เรื่องกฎหมายหรอกรู้เรื่องไงหลังจากนั้นแล้วเราก็ กลับมาดูไม่เอาขอแบ่งปันพื้นที่นี่เริ่มตอบโต้ตอบละผมในฐานะโตขึ้นละมีครอบครัวแล้วมีอะไรแล้วเริ่มใส่พ่อแม่ก็เริ่มสูญหายตายจากแล้วเริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มแม่นี่เป็นโรคเส้นประสาทแตกเป็นอัมพฤกษ์แกตายเอาปีสี่หก
อื
เสร็จเราก็ต้องมาเป็นหัวหน้าครอบครัวแทนทางบ้านเราเข้ามาร่วมกับชาวบ้านเฮ้ยต้องไอ้นู่นไอ้นี่ต้องอะไรนะผมก็ต้องลาออกจากทำงานสาเหตุที่ลาออกจากทำงานเพราะ พอสามเก้าปุ๊บพอปีสี่สิบเนี่ย เศรษฐกิจทั่วโลกมันตกไปหมด เศรษฐกิจทั่วโลกเป็นฟองสบู่มันตกไปหมดกว่าจะฟื้นตัวก็ใช้เวลา หกเจ็ด ปี
อ่าใช่
ช่วงนั้นเนี่ยผมบริษัทเนี่ยโดนยุบตกงานทันทีตกงานเสร็จก็มายึดทำงานชุมชนเลยเพื่อที่อยู่อาศัยก่อน ว่าตัวเองมีความรู้ เดี๋ยวต่อไปปุ๊บเราไปทำอย่างอื่นก็ได้พอเรามีความรู้ตอนนี้หยุดก่อนขอทำเพื่อที่อยู่อาศัยก่อน เอาเรื่องบ้านให้ได้ก่อน
เรียกว่าก่อน ก่อนหน้านั้นเหมือนกับว่าชุมชนนี่ในตัวชุมชนเองเนี่ยเหมือนกับไม่ยังไม่มีผู้นำ
คือก่อนหน้ามีผู้นำชุมชนเนี่ยไปประชุมกับเขตพอไปเสร็จแล้วพอไปเซ็นรับเงินรับทองอะไรเสร็จแล้วเนี่ยโดนยกเลิกการเป็นชุมชน
อืม
ชุมชนก็แตกละตอนนี้แตกก็ตัวใครตัวมันละเราก็มาก่อตั้งกันใหม่หลังจากที่ไปดูอะไรกันมาแล้วก็มาก่อตั้งกัน ก็มาก่อตั้งกันตั้งตัวแทนกันเขตไม่ยอมรับตัดเอาถังดับพงดับเพลิงอะไรเอากลับหมดในเขต ดับเพลิงฉีดไฟสาธารณสุขอะไรเนี่ยโดนตัดขาดหมดสมัยนู้นเลย เราก็ไม่สนใจแล้วก็รวบรวมมันคุยกันเอายังไงก็สรุปแล้วก็ขอแบ่งปันพื้นที่จนเป็นเหตุผลถึงทุกวันนี้ที่เราจะจำเป็นจะต้องสู้แต่รัฐกทมเองก็พยายามบอกว่า ชุมชนนี้เงินน่ะเอาไปแล้ว เงินก็เอาไปแถมจะมาเอาที่ในที่นี้อีก เราก็พยายามชี้แจงผ่านสื่อเนื่องจากสื่อเรามีน้อย
ครับ
ชาวบ้าน รัฐก็พยายามประโคมข่าวเพื่อหาความชอบธรรมให้กับตัวเองแต่หารู้ไหมว่าเดิมทีเหตุมันถ้าไม่เกิดถ้าคุณไปดูแลเขาอย่างดี เขาเซ็นรับออกอยู่แล้วแต่ถ้าคุณไปดูแลเขาเฮ้ยดูนี่เขามีอาชีพไหมเขาอยู่ได้ไหมบ้านเขาจะสร้างยังไงอะไรยังไงไปดูแลเขาหน่อยนึง สาเหตุของเตยก็เป็นเช่นเดียวกันเอาเขาออกนอกพื้นที่ไปแล้วเสร็จแล้วไปแล้ว ยั่งยืนให้เขาไม่ได้อาชีพไม่ตามเขาไป
ก็คือเขาเขาเขาไม่สามารถประกอบอาชีพ
ใช่ไม่ไปดูไม่ไปหาหนุนเสริมเขาไม่เอาอะไรไปให้เขามันเลยเป็นผลประโยชน์ถึงทุกวันนี้
ผม ผมขาดพี่นิดนึง ถ้ากรณีตรงนี้ ถ้าสมมติ คนในชุมชนเนี่ยยังอยากจะอยู่ที่เดิมตรงนี้ พี่มีข้อเสนอแนะอะไรให้กทม
ข้อเสนอแนะมีมีข้อเสนอแนะของเราก็คือว่ามีอยู่มีอยู่ด้วยกันห้าข้อ
ว่าจะทำว่าจะทำยังไง ครับ
เนาะข้อที่หนึ่งก็คือว่าถ้าเราอยู่ในพื้นที่ตรงนี้
ครับ
หนึ่งเราขอเป็นเวรเป็นยามดูแลสวนสาธารณะของคุณ
อืม
โดยด้านหัวทิศเหนือ หนึ่งไร่ หนึ่งไร่กว่าๆเนี่ยเป็นทำเป็นสวนสาธารณะตรงท้ายคลองอีกหนึ่งไร่กว่าๆทำเป็นสวนสาธารณะส่วนอีกไร่เศษๆเนี่ยตรงกลางเนี่ยทำเป็นวิถีชีวิตชุมชนทำเป็นภูมิปัญญาชุมชน ที่เหลือคุณทำสวนไปเราขออยู่แค่นี้สองนอกจากทำนอกจากดูแลเป็นเวรเป็นยามแล้วเอาเครื่องไม้เครื่องมือเราจะอาสาทำสวนให้
อื
มาอาสาทำสวนดูแลสวนให้ ข้อประเด็นที่สามก็คือว่าให้ชุมชนนี้เป็นชุมชนตัวอย่างที่สามารถ ทำงานคู่กับหน่วยงานภาครัฐได้ชุมชนอื่นถ้าจะทำก็ต้องทำแบบนี้
ก็เดี๋ยวนี้ต่างต่างประเทศเขาก็ทำกันแบบนี้
ทำงาน ภาครัฐได้ใช่ ประเด็นที่สี่ก็คือว่าชุมชนเนี้ยเราไม่ได้อยู่ฟรีนะเราขอเช่า
อืม
ส่วนประเด็นที่ห้าก็คือว่า ถ้าเราได้อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเงินที่เราได้มาเนี่ยเราจะพยายามผ่อนคืนใช้กับรัฐ เพราะฉะนั้นห้าประเด็นเรายืนยันเลย ว่าเราจะขอใช้ห้าประเด็นตัวนี้ยืนยันเป็นหลักการ เพราะฉะนั้นหลังจากตรงนี้แล้วเนี่ยที่นี่มันมีภูมิปัญญาและมีประวัติเก่าแก่เป็นวิกลิเกแห่งแรกของประเทศไทยซึ่งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ก็พอจะทราบข่าวใช่ไหมฮะพอทราบไหมฮะมีประวัติเก่าแก่มีบ้านโบราณสมัยนู้นสมัยนี้เพียงแต่บ้านมันโทรม
ครับครับ
ปรับปรุงปรับแต่งใหม่ให้โอกาสเขาหน่อยนึงทำเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง
เพราะจริงๆแล้วมันเป็นพิพิธภัณฑ์ชุมชนได้
ใช่เราทำเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งมหาวิทยาลัยต่างๆอยากเรียนรู้เรื่องขบวนการเรื่องอะไรเข้ามาเรียนรู้กันได้
ทั้งหมดตอนนี้กี่หลังคาเรือน
ตอนนี้มีอยู่ตอนนี้ห้าสิบกว่าหลังคาเรือน
ทั้งหมดตรงนี้
ทั้งหมดห้าสิบกว่าหลังคาเรือน
คราวนี้ตอนที่ผมเดินมาตรงเนี้ยมันมีที่ ที่ว่างโล่งอยู่ตรงที่หนึ่งอะ ตรงข้างหน้าอย่างเงี้ย
ด้านหน้าเป็นสวนเหรอ
อ่ะตรงตรงหัวโค้งแล้วมันมัน
ใช่หัวโค้งแล้วมีทางเข้าประตูแรก
อ่าอ่า
ถ้าทำเป็นสวนสาธารณะอันนั้นหมดไปสิบกว่าล้าน
อ๋ออันนั้นจุดเริ่มต้นที่เขาทำใช่ไหม
จุดเริ่มต้นที่ทำนั่นหมดไปสิบกว่าล้าน
ก็ยังไม่เห็นมีอะไร
พอทำเสร็จแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย กลางคืนนั้นไม่มีฟืนมีไฟเลยครับ
นั่นแสดงว่าก่อนหน้านั้นตรงนั้นก็มีบ้านอยู่
มีบ้านอยู่
อ๋อ
พอบ้านอยู่พวกนั้นเขาเป็นอาชีพค้าขายนกเขาอาหารนกเอาเขาไปอยู่สนามหลวงสองสมัยก่อน
อืม
เอาโอเครับเงินแล้วไปอยู่ได้ซึ่งบ้านเขาไม่ได้อยู่ในนี้เขาเป็นร้านค้าเขารับแล้วเขาไปค้าขายที่นู่นสรุปแล้วเจ๊งกลับมาเนื่องจากลูกค้าไม่ตามไปคือกทมเนี่ยพูดได้อย่างเดียวว่าถ้าเขาไม่ปฏิบัติตาม
อืมอืม เลยอ่ะ
ตามตามตามกฎหมายเนี่ยเขาจะโดนละเว้นหน้าที่หนึ่งห้าเจ็ด แต่ถามว่ากฎหมายเนี่ยผมเรื่องถามว่าขนาดรัฐธรรมนูญใหญ่ๆเนี่ยเขายังร้องแร่แห่กระเชอกันขอแก้นู่นแก้นี่กันใหญ่เลยไอ้นี่แค่กฎหมายลูกเองอ่ะเพิ่งกฤษฎีกาเวนคืนนะกทมให้เหตุผลเนี่ย หนึ่งทำไมถึงจะต้องมีชาวบ้านอยู่คู่กับสวนสาธารณะซึ่งกฤษฎีกาสมัยก่อนเนี่ยทำเป็นสวนทำเป็นสวนที่มึงทำเป็นสวนทำเป็นสวนซึ่งมันเก่าไม่ทันต่อเหตุการณ์บ้านเมืองแล้ว
แล้วตอนนี้มีมีการไปร้องศาลปกครองมาตอนนี้
ไปฟ้องศาลปกครองอยู่ไปร้องอยู่
ขอให้แบบระงับชั่วคราวอะไรเงี้ย
ไปร้องอยู่ขอให้ หนึ่งระงับการไล่รื้อชั่วคราวสองเรื่องของไม่ชอบด้วยกฎหมายเราก็
แล้วมีคำตอบจากศาลปกครองไหม
อย่างตอนนี้รอวินิจฉัยอยู่
อ๋อกำลังรออยู่
รอวินิจฉัยจะเรียกชาวบ้านเข้าไปวินิจฉัยทีละทีละหลังทีละหลัง
แต่แต่ว่ามีมีมียื่นไปแล้ว
มียื่นไปแล้วแต่แต่ทางกทมเนี่ยก็ก็ฟันธงว่าพื้นที่นี้เป็นของเขาแล้วล่ะ
แต่ว่าคำวินิจฉัยยังไม่ได้ออก อืม
เนื่องจากมีการเวนคืนเซ็นรับอะไรเรียบร้อยแล้วเป็นของเขาแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะทำให้เห็นว่ากทมไม่สนใจเรื่องกฎหมายแล้วสนใจกฎหมายของตัวเองที่กำลังจะโดนกระทำอยู่
นั้นสุดท้ายแล้วเนี่ย ด้วยด้วยความรู้สึกของพี่เองอะนะฮะสุดท้ายแล้วจริงๆพี่คิดว่า ยังจะอยู่ตรงนี้ไหม
สุดท้ายผมก็ยังมีความยึดมั่นนะผมยังไงก็ต้องอยู่พื้นที่ตรงนี้เพราะไปอยู่ที่อื่นแล้วผมตายผมมีอาชีพปั้นเศียรพ่อแก่เศียรฤาษี
อืม
ลูกค้าไม่ตามผมไปผมก็ตายแล้วดูแลครอบครัวไม่ได้แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ลูกค้ายังหลั่งไหลเข้ามา ผมสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ไม่อดไม่อยาก
นอกจากห้าข้อที่ที่ที่คุณที่เรียกเรียกเรียกร้องหรือเสนอไปก็ตามเนี่ยนะนอกจากห้าข้อนั้นแล้วพี่คิดว่าส่วนอื่น องค์ประกอบทั้งหมดถ้าจะให้อยู่ตรงเนี้ย อะไรที่สำคัญที่สุดที่คิดว่า
แก้กฎหมายครับแก้กฤษฎีกา
ไม่หมายถึงหมายถึงในพื้นที่ชุมชนตรงเนี้ย
พื้นที่ชุมชนหนึ่งมันมีความเป็นประวัติศาสตร์รากเหง้า
และตัววัตถุเลย ครับครับ
ดั้งเดิมที่สามารถเล่าสู่กันได้เป็นมหาวิทยาลัยกลางแจ้ง เรามีมหาวิทยาลัยต่างๆแทบจะทั่วประเทศเลยเข้ามาชุมชนป้อมมหากาฬมาหาข้อมูลอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้าทำเป็นสวนอะไรตรงนี้มันจะจบ ทำเป็นหลักศิลาจารึกอย่างเช่น สวนพระสุเมรุน่ะ
อ่าครับ
สวนพระสุเมรุเนี่ยทำเป็นกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ตะวันตกไปแล้วนะมีฝรั่งเข้าไปทำ
เราตรงที่
กิจกรรมกิจกรรมอะไร
มีต้นลำพงลำพูอะไรนั่นนะ
ตรงโน้นไปทำกิจกรรมอะไรตรงโน้นหมดแต่ตรงนี้อยากให้ทำเป็นสวนสวนสวนวัฒนธรรมซึ่งวัฒนธรรมเป็นสวนมีการอะไรเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมของไทยๆนี่ล่ะจัดแสดงในที่นี้ทำทั้งเวลานักท่องเที่ยวเห็นจะอ้างอยู่เรื่อยสวนจะทำให้นักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวมาพักผ่อนอะไรถามว่าเวลาเขามาเนี่ยเขาก็อยากจะดูสวนของคุณแล้วก็ อยากจะดูวิถีชีวิตเนี่ยฝรั่งอ่ะเขาไม่อยากดูหรอกสวนไปลอกเลียนแบบจากเมืองนอกเขามาเขาก็เห็นชินอยู่แล้ว
แต่เรื่องนี้ผมไม่รู้จริงๆแล้วต้องถามก็คือว่าทางกทมเนี่ยเขามี deadline ให้ไหมว่า
สิบห้านี้จะเข้ามาไล่รื้อประมาณสิบหลัง จะเข้ารื้อชุมชนสิบหลัง
สิบหลังที่อยู่ในนี้
สิบหลังที่อยู่ในนี้เขาจะทยอยทยอยรื้อ
ก็แสดงว่าต้องเอาจากข้างนอกเข้ามา
ใช่ต้องต้องรื้อจากด้านนู้นก่อนไม่เอาด้านในเอาจากด้านนอกริมนู้นก่อน
เพราะถ้ามาเอาจากข้างในคงจะคงคง ทางนู้นที่ที่มันเข้าได้ทางหัวกำแพงนู่น
ใช่ด้านนู้นด้านนู้นก่อนครับก็สุดท้ายนี้ขอฝากไปยังหน่วยงานภาครัฐนะโดยเฉพาะกทมนะครับ ว่าชุมชนเนี้ย ชุมชนเนี้ยมันมีขีดความสามารถมากกว่าความเป็นสวน มันน่าจะเป็นชุมชนที่มีชีวิต มันน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตสามารถบ่งบอกกับสาธารณชนได้สามารถบ่งบอกกับนักท่องเที่ยวได้เราสามารถทำงานร่วมคู่กันกับหน่วยงานภาครัฐได้เพราะฉะนั้นขอวิงวอนหน่วยงานภาครัฐ จงพิจารณาตัวนี้ให้ด้วยไม่ใช่จะคิดแต่จะไล่รื้ออย่างเดียวขอบคุณครับ